ผิดคิวครับผมวันนี้ <laughs> โอ้สามคันติดเลยครับเนี่ยดักหนูพุกครับผมหนูท้องขาวเข้าเฉยเลยครับโอ้ยขี้ตายแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะผมหลายๆคลิปที่ผมจะพูดนะผม ผมมักจะบอกว่าขี้ใต้ของผมจะเผาไฟนะผมเนี่ย เนี่ยครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะผม เดี๋ยวลุยนะครับจะฉีดเลยครับฟึบ นี่ฮะ นี่ครับผม ก็ดูลักษณะการใส่นะผม ง่ายๆนะผมนี่ฮะ วางไปเลยครับ เห็นรอยกัดปุ๊บวางเผาไฟปุ๊บวางเลยครับผมนี่ฮะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดตัวนะครับผม ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ อยู่กับพรานไนท์คนเดินป่านะเดี๋ยววันนี้เนี่ยป่าข้างหลังครับเดี๋ยวจะพาลุยนะผม มามาเช้านี้ ขับรถเข้ามาดูผึ้งแล้วเห็นกระแตมันวิ่งนะผมมามาใส่กระแตไว้ทิ้งไว้ตอนเช้า ตอนเที่ยงครับยังไม่ได้ดูเลยครับเนี่ยยังไม่ได้ยามเลยกระแตพอดีเดินเลาะเลาะเดินดูครับเห็นมันเป็นป่าอย่างเงี้ยครับผมเดินทะลุมาเพิ่งรู้ว่ามันมีป่ายาต้นขนข้างในเนี่ยมีเป็นเกาะๆนี่ครับประมาณนี้มาลุ้นกันครับผมมีตัวไอตัวมีแน่ครับผมเพราะเห็นรอยกัดแล้วครับไม่งั้นผมไม่มาแล้วครับผม <laughs> นี่ฮะเดี๋ยวให้ดู นี่ครับผมทุกคนเห็นรอยกัดหญ้าไหมครับ รอยหนูใหญ่นะผมเนี่ยลักษณะนี้นะผม เนี่ยฮะ ก็เห็นหลายจุดเหมือนกันครับ ที่ผมเดินดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะแหวกเดินเข้าไปใส่ทิ้งไว้ข้างในนะผม นี่ฮะ เราเดินหาผึ้งป่าอย่างนี้ไม่เกาะนะผม ไปเกาะในสวนเขาใช่เลยครับ <laughs> นี่เห็นรอยกัดครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะวางใส่โน่นครับใต้พุ่มเลยฮะ ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตลุยเลยนะ ก็ถามว่าใหญ่ไหมไม่ใหญ่นะผมในป่าเนี่ยประมาณ สองไร่สามไร่ได้ครับผม เนี่ยมันเป็นอ่าวนะเนี่ย เป็นเวิ้งนะเนี่ย ฝั่งนู้นก็เป็นป่าก็ป่าอะไรก็ไม่รู้ ผมจะลองเดินข้ามไปดูไม่รู้ข้ามช่องไหนครับแต่นี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูหลังแรกนะผมเนี่ย อันนี้แหวกเรียบร้อยครับแต่ยังไม่ได้ดักนะผมจะวางใต้พุ่มนี้นะผม หลังนึง ก็อย่างที่บอกนะผมหลายๆคลิปที่ผมจะพูดนะผม ผมมักจะบอกว่าขี้ใต้ของผมจะเผาไฟนะผมเนี่ยเนี่ยครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะผม เดี๋ยวลุยนะครับจะฉีดเลยครับฟึบ นี่ฮะ นี่ครับผม ฉีดแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยครับเนี่ย ดาวนี่นะผม ไอ้เดี๋ยว นี่จะใส่นะผมเดี๋ยวขออนุญาตง้างก่อนแป๊บนึงครับผม ก็ดูลักษณะการใส่นะผม ง่ายๆนะผม นี่ฮะ วางไปเลยครับ เห็นรอยกัดปุ๊บวางเผาไฟปุ๊บวางเลยครับผมนี่ฮะ อันนี้ไม่ต้องแหวกครับเพราะแหวกเข้ามามันเป็นเป็นช่องโล่งๆแล้วนะครับผม ไปฮะเดี๋ยวไปเดินใส่กันต่อครับผม ดูทำเลแล้วครับเนี่ยไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวจะแหวกเข้าไปใส่ตรงกกนะครับเนี่ย นะครับตรงกกไม้นะครับผม ก็คันนี้นะครับผมที่เมื่อกี้บอกว่าจะเข้ามาแหวกไปใส่ตรงกกไม้ครับใส่จริงๆครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะ ไปครับเดี๋ยวไปใส่กันต่อครับผม ใจอยากจะเดินแหวกเข้าไปใส่ใต้พุ่มนี้ด้วยนะเนี่ยเนี่ยฮะ ใต้พุ่มมันต้องเป็นโพรงๆนะครับผมมันต้องเป็นพื้นที่กว้างๆนะครับหนูใหญ่เขาบางทีเขาชอบมานั่งอยู่กลางคืน เวลาเขาคาบเหยื่อแล้วก็ จะมีพุ่มมีพุ่มนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลุยแหวกเข้าไปนะครับผม ก็นี่นะผมหลังจากที่ แหวกมาเมื่อกี้นะครับผม นี่ฮะ ดักเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> เล็งข้างนอกปุ๊บยังไม่ทันเห็นอะไรนะครับ วางเลยครับผมนี่ทำหมายไว้ครับ ไปครับเดี๋ยวไปดู พุ่มนี้กันต่อครับผม นี่ฮะรอยถากมาครับเนี่ย มันเป็นช่องแล้วเนี่ย ลุยครับผมลุย <laughs> จะคุ้มเมาไม่รู้ครับเนี่ยเข้ามาแล้วผม ไปเดี๋ยวถากอีกเกาะนี้เกาะแล้วเดี๋ยวผมจะเดินดักลูดเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็ตอนมายามผมน่าจะมายามนะถ้าอย่างนี้ แต่จะใส่ได้กี่หลังเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมถ้าใส่น้อยก็อาจจะไม่มายามนะครับผมถ้าใส่เยอะอาจจะมานะฮะ เอาเข้าจริงดัก ยังไม่ถึงสิบหลังเลยครับเนี่ย เนี่ยหาดักตามกกอไม้ตามอะไรนะครับผมมีรอยกัดแค่จุดที่ผมดูตรงนู้นนี่ครับ ก็พอแล้วนะฮะสรุปแล้วมี มีแค่จุดตรงที่ผมดูตรงนั้นแค่จุดเดียวนะครับแล้วก็เดิน วนมาตรงแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีหนูนะผมเลยใส่วางไว้ไม่กี่หลังนะครับผม ก็สิบกว่าสิบหลังนะไม่สิบกว่าได้ครับผมประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว ยังไงเช้ามาดูนะครับผมเพราะว่ากลางคืนคงไม่มายามแน่นอนครับใส่ไว้น้อยครับผมขี้เกียจมา <laughs> สวัสดีกันตอนเช้านะครับผมวันนี้ <laughs> อยู่ในป่าแล้ววันนี้จะมา ยาม กับเหล็กนะครับเมื่อคืนไม่ได้มาดูนะครับผม ใส่ไว้น้อยครับใส่ไว้สิบกว่าหลังเองครับผม แหมเดี๋ยวไปดูนะครับกลัวหนูท้องขาวจะกินก่อนนะครับ หนูท้องขาวเยอะครับในในป่าเนี่ย เมื่อคืนคืนนั้นผมก็มาดักทิ้งไว้นะครับหนูท้องขาว อันนี้ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรครับ อันนี้มันข่ายดักนกนะครับผม นี่ฮะรอยนกซากนกนะครับผมติดตายนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นนกกวักนะครับผมเนี่ย ติดเน่าแล้วครับผมอันนี้ไม่ใช่ฝีมือผมเด้อ <laughs> นี่ฮะไม่เป็นชาวบ้านไม่รู้ใครเขามาดักครับ นี่ฮะดักข่ายแล้วทิ้งครับนี่ติดนกกวักนี่เกี่ยวกันนะผมผมผมสายดักหนูนะผม คนละสายงานกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมเราไปดูหนูกันดีกว่า กลัวจะเป็นหนูท้องขาวจะมากินก่อนเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวไปดูนะครับผม ถึงหมายกัน เรียบร้อยครับผมโน่น จริงๆครับผม ออกแล้วหนูท้องขาวมาลักกินก่อนแน่นอนนะผมโอ้โห ตกตรงนี้ นู่นก็อีกตัวครับนู่นนี่ฮะ เป็นหนูท้องขาวนะผม หนูท้องขาวรักกินหมดซะมั้งผมว่านะ นู่นครับ มาใส่หนูพุกด้วยครับผม โอ้ยหมดขึ้นเต็มเลย มันวิ่งผ่านหรือยังไงวะเนี่ยงับยังไงครับผม นี่ฮะ ไปครับผม สองแต้มสองหลังหนูท้องขาว <laughs> เอ้ยตัวโลผมจะโดนไปเนี่ย นี่ครับ นั่นก็นู่นหมายนั่นนะตรงนั้นนะ นั่นนะที่แบกไปถ้าใส่มาวานนะผม มีแค่หนูท้องขาวแน่นอนแล้วดูทรงแล้วอ่ะ อ้าวนู่น นี่ก็ตัวครับผม โอ้โห เนี่ย <laughs> เอาแล้วเอามาดิ หนูท้องขาวก็ท้องขาวได้ไหมครับ เมื่อกี้จะติดติดให้หมดทุกหลังเลยนะ <laughs> โอ้ย ผิดคิวครับผมวันนี้ <laughs> โอ้ยสามคันติดเลยครับเนี่ยดักหนูพุกแล้วผมหนูท้องขาวเข้าเฉยเลยครับโอ้ยขี้ตายแล้วเนี่ย เออ เอาท้องขาวก็ยังดีครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม เดี๋ยวมีหาผมดูดูทรงแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ <laughs> หนูพุกน่าจะมาไม่ทันแล้วครับผมหนูท้องขาวมันออกไวนะผม ป๊บแป๊บป๊บแป๊บมันก็ออกครับ ตรงนี้ว่าไง นี่ก็จะโดนหนูท้องขาวอีกครับไม่โดนนะผม นะฮะเดี๋ยว เก็บคันนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะผมสองคัน อ่านี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูรอยกัด นี่ฮะ รอยหนูพุกเขามานั่งกัดนะผมหนูท้องขาวมันออกมาก่อนแล้วมันลักกัดก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูในช่องนี้ที่แหวกเข้าไปเมื่อวานนี้ครับผม เข้าไปดู ที่แหวกนะครับผม ไม่มีหวังเลยครับผมหนูพุกแต่หนูท้องขาวติดอย่างนี้แล้วก็ มันออกไวครับผมมันมันลักกินก่อนครับเนี่ย นู่น ทุกคน นู่น ขาฝาครับมันกัดอ่ะ อ้าว โอ้ย โอ้ติดดีแท้ ไปเดี๋ยว นี่ก็ ไม่น่ารอดครับคันนี้ถ้าลั่นลั่นลั่นแน่นอนครับ นู่นไง โอ้โห นู่นครับนอนปุยปุยอยู่ครับนู่น ผิดคิวครับผมวันนี้ โอ้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ <laughs> เอาหมานครับผม น้องขาวก็หมานครับ โอเคโอเค โอ้ ติดดีจัง โอ้โหติดเกือบทุกหลังเลยครับเนี่ย โอ้ถ้าเป็นหนูพุกก็แจ๋วเลยครับผมติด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 เลี้ยงเลี้ยงกันเลยครับเนี่ย เนี่ยฮะ ถ้าตรงนี้ถ้าตรงป่าหญ้านี่เป็นหนูท้องขาวนู่นผมดักเลาะถิวต้นไม้ไปนู่นไม่น่าเหลือครับผม แต่ตรงนี้ดักหนูท้องขาวจริงๆนะครับ เอา ไงขึ้นไม่ลั่นล่ะ สู ไม่สูทำอย่างนี้ล่ะ เนี่ย จะมีใส่กระโพดบ้างอะไรบ้างนะผมเนี่ย <laughs> ทำไมสูทำอย่างนี้ โอ้โหแท้แทบกินเย็นแกนะครับเนี่ย โอ้ไม่ลั่นครับต้องใส่มันเข้าข้างหลังแล้วเนี่ย นี่นะ ถึงอีกจุดนึงครับผมตรงนี้ใส่ไปสามหลังติดเลยครับใส่ไปตรงนู้นสอง แล้วก็ตรงเนี้ยขัน ไม่โดนนะครับผม แล้วก็มีใต้พุ่มนะฮะสองหลังครับผมใส่กระโพดอันนึงแล้วก็ขี้ตายอันนึงครับ โน่นนอนข้างกกไม้นอนขาโบ๊ะน่ะ <laughs> จะรอดไปได้ยังไง แต่ข้าวโพดแล้วก็ไม่เหลือแน่ครับ นู่น แต่ขี้ตายไม่เข้าแล้วผม กะแล้วมันมีหนูทองขาวแน่เลยตอเนี่ย เดี๋ยวข้าวโพดใส่ไว้นั่นเดี๋ยวเขายัดเก็บก่อนนะฮะ เก็บอย่างนี้เหือแตกพักเลยครับ ลุ้น ลุ้นอะไรจะขนาดนี้ครับผม ลุ้นหนูน้องขาว อย่างดีครับยังติดให้นะผมดีก็ไม่ติดอะไรเลย นู่นข้างหน้าครับ นี่ ไอ้คันตั้งใจดักไม่โดนครับนู่น อืม ที่ที่ตั้งใจดักมันไม่กินนะครับผม นี่ เอาข้าวโพดวางไว้สวยนะครับโผงมันนะครับ เนี่ยอย่างนี้ไม่กินนะครับ เออ เอาก็มันเลยครับ ที่ตั้งใจไม่ติด ไปเนี่ยเหลือข้างในอีกประมาณห้าหกหลังแล้วถึงป่ะไม่รู้ครับเนี่ยเนี่ยข้างในนู้นตรงป่าแล้วช่องนู้นครับ ไปครับเดี๋ยวไปถึงใกล้ๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ แหมพอจะให้ติดจริงๆจังเข้าไม่โดนครับผม นี่คันนี้ดักหนูท้องขาวแล้วครับเนี่ยเอาข้าวโพดใส่แล้วครับดูดิจะกินไหม <laughs> เอาไอ้โดนครับผมนู่นขาวโบ๊ะเลยนะ นี่ครับ ข้าวโพดคาปากเลยครับผม นี่ ตัวใหญ่ครับเนี่ย ต้องอย่างนี้ กินดีนักขี้ตายอ่ะ <laughs> นี่ครับผม เวลา เวลาขี้ตายแล้วรักกินดีจังเลยครับต้องอย่างนี้ครับผมไอ้จำพวกนี้ฮะ ไปครับยังเหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับผม ผิดคิว พูดได้คำเดียว ก็อยู่กับพรานไนท์คนเดินป่านะผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ <laughs> ก็มีดักหนูพุกบ้างอะไรบ้างครับผม นี่ครับชีวิตจริงๆนะไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรนะครับผม นี่การหาอยู่หากินของผมก็แบบนี้นะครับผม <laughs> เนี่ยเอาข้าวโพดใส่ให้นะ ไม่เห็นโดนครับ เนี่ยครับผม สองคันสุดท้าย สักตัวไหม หนูพุก เงียบกิลิบครับผม อุ้ยมันลั่นนี่ว่ะ เอ้าเขาว่าไม่ลั่นอ้าวโหนี่ไงเขาเห็นแต่ข้าวโพดก็เมื่อกี้นี้นี่ เออ ก็ข้าวโพดอยู่ที่เดิมหนูไม่ติดหรือไงนี่ครับ <laughs> เออเป็นไง ใส่ข้าวโพดไม่เหลือครับผมนี่ มีเท่าไรก็หมดป่าครับผมหนูท้องขาวอะ ที่แรกกันมองเห็นข้าวโพดมันอยู่ตรงที่เดิมครับก็เลยคิดว่าหนูไม่ติดนะครับผมที่ไหนได้ก็เด้งครับ ไปครับเดี๋ยวไป เช็คยอดกันนะครับผม ผิดคิวนะครับผมเช้านี้ <laughs> เดี๋ยวมานับกันว่าได้กี่ตัวนะครับผม ก็นี่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวนับกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดตัวนะครับผม ตอนคืนนี้นะฮะนี่ฮะขี้ใต้ใส่ไปสิบหลังครับผม นี่ฮะที่หนูกินมั่งอะไรมั่งครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นข้าวโพดนะครับผม เนี่ย ก็ไม่กี่หลังครับใส่ไป สิบกว่าหลังครับผม กับผลงานนะฮะนี่ฮะ ก็ เช้านี้นะผม <laughs> ผิดคิวนะ ก็เป็นหนูขาวหมดเลยครับผมใส่กีตาร์ไว้ก็เดี๋ยว ลามลากันเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่องเล็กๆบ้านๆนะครับกับพรานไนท์คนเดินป่านะฮะนี่ครับผมผิดคิว <laughs> โอ้ย ยังดีครับยังได้ผัดนะครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ